ชาอาจารย์ โปรดลูกหลาน
อ๋อลูกหลานญาติโยมนำ
เจ้ากรรมนายเวร
สังฆทานมาถวาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
หลวงปู่นะครับเนาะ
มีส่วนได้ ในกุศล ผลบุญ สิ้นกาลนานเทิน
สาธ
สาธุ
ุ
โยมประเคนหลวงปู่
เอาเข้าไปใกล้ๆลูกเข้าไปใกล้ๆหลวงปู่เคาะหัวให้
โยม เขียนให้ลูก
ถวายเลยถวายยกติดกันเลยทีเดียวเลยลูก
ถวายถวายได้
แล้วก็วางลง
ว่า
วางลง
วางติดกันทีเดียวเลยยก
โยม กดน้ำเด้อแล้วก็มีอะไรแล้วก็สนทนา เทน้ำเลยจ้ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย
วิวาจันตุสาปโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาตันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
เรียกไปใกล้โยม ไปใกล้เด้อ
น้ำมนต์ให้ลูกก็จะที่น้ำ
โอ้ยถวายเมื่อนั้นเนี่ยจะช่วยกันยก นี่ โอ้อันนั้นยังเออครับ
ชลบุรีน้ำท่วมไหม
เข้าไป
ตกหนักทุกคืนเลย
อาจารย์มักเอาไอ้สติ๊กเกอร์ให้น้อง
บ้านอยู่ไหน
อยู่ลาดกระบัง
เรามารู้จักกันได้ยังไง
เคยทำงานที่เดียวกัน
เคยไปทำงานที่ชลบุรีค่ะบ้านพี่สาวอยู่ชลบุรี เมื่อก่อนอยู่ชลบุรี
เราก็มาหลายวันเลย
มาได้2 วัน วันนี้วันที่
โอ้ เห็นแดดพอ
หลายวัน
เห็นแดดพอ30 นาทีไหม
แดดออกจ้าแบบนี้นะกว่าจะตากแรงใหญ่กันเด้อผมว่ามันนี่
เจ้าพระผงออกตากันไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวมาจวกเนาะ
โอ้
เดินเด็ก
ครับมันมาบ้านมันตรงตรงเลยนะตอนนี้เนี่ยไม่มัว
นั่ง
อายุเท่าไหร่
60 70เลย
45
ตกอยู่นอกคำโน
แต่มันดีเลี้ยงเลย
ที่ผ่านมา
คนดีนะ
เพราะว่าแดดมันจ้าเนี่ย เขาตำราเขาบอกนั่นน่ะ
42
ฝนตกฟ้าแจ้งฝนแห้งฟ้ามั่วอย่าง <laughs> คนเราก็บอกจริงก็น่าเนอะ
2 4 3 4 4 ไป พอถึง 4 5 ดวงอยู่นี่ 5 6 5 6 7 8 ก็ดี 5 6 7 8 2 3 4 ดวงไม่ดี
34
34
วันจันทร์
เดือน
เดือนกรกฎาคม
เออดีมากเลย แต่ก็เรื่อง35จะไม่ดี
หลายปีแล้ว
35 36ไม่ค่อยดี 35 36 34วันจันทร์ เดือน
กรกฎาคม
8
ขึ้นมา
นั่นเลยจะมืดขึ้นมาเลย
โอเคไป
คนเดือน10มันก็อยู่กัน
ใช่นาเขาเนาะ
เพราะว่าปีไหนมันตกเดือน10มันก็
โอ้
ก็ดีไป แต่ผมก็
ถึงสมัยเป็นเด็กน้อยนะแม่ เรื่องงัวแล้วว่าเป็นรอยโอ้ยคอย
เนาะ
พยานกับพยานกัดขาดแต่ก่อน
งัวนี่เวลาเจอฝนมันจะเลิงมันจะตื่น
ไป
มันจะไม่คือควายเนาะ
เนาะ
ควายมันก็กินยากินนั่นนอนเออแต่งัวไม่ได้โอ้เจอฝนเจอ วิ่งไปเจอ
เอากันเลย
แล้วมัน
นั่งนี่ก็ได้ครับ อยู่เมฆว่ากำลังพัดมี
เป็นแม่ครัวพัดมีครัวมีเลี้ยง <laughs> ครัวมี
แม่ครัว
ใช่พัดมีเนี่ยเพราะที่กลับบ้านหลวงปู่ใช่ไม่ต้องให้ครับ
ฮะ
ครัวจริงๆเนี่ยไม่ใช่แม่ครัว
พัดไม่ต้องก่อไฟต้องเอาเตากระทะน่ะมาโอ้ยเตาแก๊สนั่นน่ะ
พอแล้วเหรอพอแล้วก็เอาแค่นั้นแหละงั้น
แม่
อ้าวเป็นลูกคู่หนาโง่แท้
คนขยันคนขยัน วันที่15มา
<laughs>
ดูได้ไหม
อยู่ไม่ถึงไปอยู่แค่ถึง
เตาแก๊สก็เปิดไม่เป็นวันนี้ <laughs> เปิดเตาแก๊สก็เปิดไม่เป็น ใส่ตะกอไฟใส่เตาถ่านเลยเพิ่น
49
อะไรสุดเลยนะครับน่ะ
โอ้ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ญาติโยมลูกหลานมากราบหลวงปู่
ครับ
ไปให้ คน ไม่รู้จักก็ตามมาก็ช่อง ตามมากันนี่ มาจากภาคไหนภาคเหนือภาค
ไปลงช่องอะไรผมเลยไม่รู้
โอ้ช่อง YouTube ของช่องทรงชาแนล ภาษาไทยชง ภาษาไทยทรง <laughs> ทรงชาแนล <laughs> ช่องนี่แหละที่ เอาอุ๋งอิงมากราบหลวงปู่
อืม <laughs> นั่นเนี่ย
<laughs> นี่ช่องนี้เนี่ย
ตัวนี้
ต้น 79
<laughs> เอาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมากราบหลวงปู่
80 81 82ไม่มีไม่เป็นอีก
มากราบ
83 84 ยังไม่ค่อยเป็นไรตั้งแต่วันไหนนั่น
สองที ที่สามมาหลวงปู่ขึ้นกุฏก่อน
ป่วยมานานแล้วค่ะ
ก็เลยไม่ได้ขึ้นกราบไม่ได้กราบหลวงปู่หลวงปู่นอน
ป่วยมา 3-4 ปี
อยู่แม่วันอะไรลูกมันเกิด
จำวัดก่อน
แต่ว่าไม่ได้แม่
วันอะไรลูก
อ๋อถูกบอลไปเมื่อวานนี่
ตกงาน
จำไม่ได้
แล้วก็ไปเจียบพี่น้องเนาะ
โอ
ป่วยเป็นเบา
้
เดี๋ยวบอกว่าเสียมหาเสียงไปแล้วนะเอาก็ไม่ได้ละดิวะ
หวานแล้วจะเป็นหลายโรคไปยิงนิ่วมาค่ะแล้วก็ติด
อืม
เอาก็ตื่นเกี้ยว
เชื้อ เลยแล้วก็แบบล้มป่วย แต่ก็ตอนนี้ก็ถือว่าฟื้นฟูตัวเองกลับมา
พากันตื่นเกี้ยวไอ้เกียวหาเสียงไปแล้วนะว่าอาหารน่ะมัน
ได้ดีแล้วเนาะ
ไม่ได้ละดิวะ
เนาะพฤศจิกานี่ดีเนาะ
ครับ
อบต
ครับ
พฤศจิกานี่หมดแล
ว่าจะเป็นอายุลูกหลาน้
ว
มันจะเลือกตั้งวันที่
นี่
ไว
17 มกราคม
พฤศจิกาธันวา
ไวได้เลยเนาะ
มกราเนาะได้เลือกเนาะ
ผมเดา
หาเสียงเดือนหาเสียงเดือนกว่า
คิดไม่ถึงเลย
หาเสียงเดือนกว่า
หรืออีก 14-15 วัน
เนาะ
ใครทำหวานตู้ละลูกสาว
ก็อยู่กับปูตลอด
อ้าวนั่น
ตอนแรกทำใจแล้ว
หลานญาติโยมมากราบหลวงปู่ถวายสังฆทาน
แม่ แต่พ่อไปบังเอิญมาพ่อไปก่อน <laughs> พ่อมาพอดีมา
วันที่ 15เด้อฝากไว้
ตรง ไปก่อน
พ่อแม่ FC
หลายคน
ลาวอิงสาวน้อยเพื่อนแพง
ไป
FC ช่องทรงชาแนล
คนป่วยที่ไปไม่ไปคนดูได้ไปก่อนก็มี
มากราบ หลวงปู่แสดงมุทิตาจิตวันที่ 15กับกันยา
15จะถึงไม่ใช่เปอร์เซ็นต์
กับของทุกปี
ที่ลูก
ปีนี้มีโรงทานเจ้าภาพโรงทานมากมายเด้อปีนี้
มีสองคน
มี
เป็นคนบางบนที่หาบทสวดอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ตรงไกลๆมาเนี่ย
งานอะไร
ที่
มีพุทธาภิเษก
ก็อยู่บ้านดู
วัตถุมงคลดาวันนั้น
เฉยๆออกจากงานพ่อเขาให้ออกจากงานมาดูแม่
เอาฝากติดตาม มาได้เลยครับเด้อมากราบหลวงปู่ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้เลยนะครับเด้อ
เพราะว่าเขาต้อง
สบายดีสวัสดีครับ